ขอขออีกรอบ
เหนื่อยแล้วว่า
ขออีกรอบรอบเดียวรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายนะ
เหนื่อยแล้วว่า
ขอรอบสุดท้าย
ขอพักก่อนได้ไหม
ได้ งั้นเดี๋ยวเอาขนมไปให้กิน อ่ะหญิงกินซะจะได้มีแรง
หืม Toomtam กรอบหอมอร่อยมาก
ใช่ Toomtam อร่อยไม่มีวันเปลี่ยนเลย
Toomtam ขนมข้าวโพดอบกรอบ ใครอยากฟินต้องมาลอง เขามีมาหลายรสชาติและหลายขนาดกันเลยนะ ซองเล็กซองละ ห้า บาทมี ห้ารส รสซุปไก่ รส corn sweet milk รสบาร์บีคิว รสชีส และ hot spicy ซองใหญ่ซองละ ยี่สิบ บาทมี สาม รส รสซุปไก่ รส corn sweet milk รสบาร์บีคิว
อืม มันจะเกิดอันตรายอะไรหรือเปล่า อืม อืมโคตรฟินอ่ะมันมีแรงเต้นต่ออ่ะไป
ใครที่ไม่อยากพลาดความกรอบหอมอร่อยนี้ สามารถหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์และ ซี เจ มีห่อละ ยี่สิบ บาท ที่วิลล่าเดอะมอลล์ก็มีขายนะ และที่แมคโครมีห่อละ ห้า บาทและ ยี่สิบ บาท รสใหม่มีตามร้านโชห่วยใกล้บ้านด้วยนะ อย่าลืมมา enjoy eating ด้วยกันนะคะ